ถือว่าสะเทือนวงการลูกหนังนะโอ้โหผู้บริหารระดับสูงเชลซีก่อเรื่องสุดฉาวนะล่วงละเมิดทางเพศหลักฐานมีพร้อมและโดนปลดทันที ก็ถือว่าเป็นข่าวสุดช็อกเป็นหนึ่งข่าวนะโอ้โหเกิดข่าวแง่ลบอีกแล้วนะในวงการแดนผู้ดีอีกครั้งเมื่อดาเมียนวิรูบีนะผู้บริหารระดับสูงของสิงโตน้ำครามเชลซีก่อเรื่องสุดฉาวนะเมื่อได้ไปล่วงละเมิดทางเพศของคาตาลีนาคิมนะหัวหน้าผู้บริหารของ ซี เอ็น พี Sport Group ล่าสุดนะถูกเด้งพ้นตำแหน่งเรียบร้อยนะแม้จะเพิ่งเข้ามาทำงานได้กับทีมเพียงแค่ราวๆสองสัปดาห์เท่านั้นซึ่งทางนี้เองนะตัวของคาริน่าคิมนั้นได้ออกมาโชว์หลักฐานทั้งข้อความคลิปเสียงรวมถึงวิดีโอที่สื่อให้เห็นว่าดาเมียนนั้นกระทำเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้กับเธอนั่นทำให้ยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะแถลงการว่าสโมสรฟุตบอลเชลซียืนยันว่าได้ยุติการจ้างงานของดาเมียนผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาโดยมีผลทันทีขณะที่ทนายความของดาเมียนเองนั้นก็ปฏิเสธที่จะออกความคิดเห็นในตอนนี้ สำหรับตัวของดาเมียนเองนะเคยทำงานครั้งแรกนะให้กับสิงโตน้ำครามเชลซีระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ นะแล้วมีรายงานว่าตัวเขานั้นพบกับคาตาลิน่าคิมเมื่อปี สองพันสิบห้า จากสายงานนะที่ทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันนะเกี่ยวกับดีลมูลค่าหลายพันล้านนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะและและหลังจากนั้นนะดาเมียนก็พยายามเข้าหาเธอมากในลักษณะของการล่วงละเมิดทางเพศนะโดยเฉพาะสองปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้เองเธอก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะเพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งแต่ทางด้านของดาเมียนกลับไม่หยุดนะและล่าสุดนะก็ได้ข่มขู่ทำให้เธอนะต้องตัดสินใจเปิดเผยเรื่องดังกล่าวโอ้โหซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่มากนะสำหรับวงการฟุตบอลนะและมีปัญหาเข้ามาได้ตลอดนะสำหรับบอร์ดของเชลซีอย่างไรก็ตามเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันแล้วก็พร้อมเชียร์เสมอนะสำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับก่อนจากกันไปนะแฟนเชลซีร่วม donate หรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ